ว่าว่า
One two one two.
เจ้าอยู่นี่นะ ได้ center ยังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเอาเอ็มร้อยห้าสิบมาให้นะ เดี๋ยวมีคนเอาเอ็มร้อยห้าสิบมาให้ ขวดเดียว
ร้องไปแต่เช้าเลย
สองขวดเขาซื้อทุกให้
จะรู้ว่าเรามีอาชีพนักร้อง
แม่บ้านซื้อมาให้ ทำไม เดี๋ยวเขาเปิดหมดแล้ว พี่กินเอ็มร้อย แกม่วงนอน
ดูเป็นยังไงครับเป็น
โซดิ
ไม่ค่อยได้ออกทีวีนี่
เขาบอกเขาไม่พูดอ่ะ
เสียงเลยไม่ค่อยเพราะ
เก็บไปเล็กหน่อยเบอร์สามเบอร์สี่ เปิดหมดแล้วนะ โอเคแค่สองตัวนะพี่เสกกับพี่เท็ดดี้ โอเคพี่
เธอต้องพอจะเข้าใจ
ว่านก็เปิดแล้วนะ
เธอได้คิดสักนิด ก็ชีวิตของฉันคนนี้เธอหมดแล้ว ทุกสิ่ง ตั้งแต่อ่อนและอ่อน ไม่เคยยอมใครจริงๆกับผู้หญิงอย่างเธอคนเดียวทำไมฉันถึงยอมง่ายๆขนาดนี้ เธอเองยังได้ใจ ถูกจะทิ้งฉันไปไม่ยินยอม ไม่เคยอ้อมชอมหัวใจ บอกเธอทิ้งกันไปทุกที ทุกทีเรารักกันเลย
ขอเสียงปรบมือด้วยนะ
ถ้าเธอจะรักฉันจริง
มีกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หากเธอจะทิ้งก็ทิ้งกันไปถ้าเธอไม่แคร์
อีกด้วย
เรารักกันเลย เธอคิดว่ามันแย่ อย่ามางอแงอย่าทำอย่างนี้ไม่ดีไม่เอา ยอมเธออยู่เรื่อยมา เป็นว่าเพราะฉันรัก ถ้าเธอมากมายนักจะยอมยังไงทุกคนก็มีศักดิ์ศรี อดทนอยู่เรื่อยไป ทนมานานหลายปี แต่วันนี้ขอฉันสักที ให้ได้ระบายหน่อยได้ไหม เธอเองไม่ได้ใจ คุณจะทิ้งฉันไปไม่ยินยอม ไม่เคยอ้อมชอม
สุดท้ายครับ เดี๋ยวรอเข้าเพลงเลยนะครับเอานะ พี่เจกยืนยืนรอตรงนี้เลยนะครับ
พร้อมตลอดเวลาครับนี่
พี่อย่าตัดกล้องนะ
ด้ามใจ ดามใจ ดาม ด้ามใจ อะไรคือพระอะไร ที่ผมเห็น line up เลย
พร้อมครับ
Run Hero Run งานวิ่งงานเดียวที่ทุกบาทของฮีโร่แนวหลังอย่างพวกเรา จะกลายมาเป็นเสื้อเกราะให้กับฮีโร่แนวหน้าที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้าใครสะดวกวิ่งก็มาวิ่งด้วยกันนะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกวิ่ง ก็มาซื้อเสื้อยืดตัวนี้นะครับ เป็น Limited Edition ตัวละแค่ ห้าร้อย บาทนะครับ แค่คุณซื้อเสื้อยืดตัวเดียวเนี่ยแล้วเอามาใส่ คุณก็สามารถที่จะเป็นเสื้อเกราะให้กับพี่ๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วนะครับ
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับเรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีพี่น้องไบรท์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออเว้นเว้นไม่เจอกันนาน ยังคงแข็งแรงกันดีนะครับ
คุณว่าดูเสียงแหบ
เสียงแหบครับอย่างเงี้ย
นอนมาบ้างไหมฮะเมื่อคืน
นอนครับ
ครับ
ถ่ายรายการดึกกันไปหน่อยครับแต่ยังตื่นมาเรื่องเล่าเช้านี้แล้วก็อยู่ในครอบครัวบันเทิงนะครับเราเริ่มกันที่วันนี้ข่าวแรกนี่พี่เบิร์ดธงชัยเลยครับเอ่อปีหน้าเนี่ยพี่เบิร์ดนี่หกสิบปีหกสิบขวบ อ่าเรียกว่าหกสิบขวบครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่เบิร์ดบอกว่ากำลังซุ่มทำอัลบั้มเพลงใหม่แล้วก็เตรียมงานคอนเสิร์ตใหญ่ฉลองหกสิบปีในช่วงกลางปีหรือว่าปลายปีหน้านี่นะครับกำลังเล็งวันกันอยู่นะครับ
ผมจำได้คอนเสิร์ตครั้งที่แล้วพี่เบิร์ดบอกว่าเจอกันแซยิด
อืม เจอกันแซยิดก็คือหกสิบขวบ
ครับ
แล้วเนี่ยมาถึงวันวันถึงวันนั้นแล้วนะครับแล้วก็มีพี่ๆนักข่าวแล้วก็ถามถึงเรื่องเรื่องหัวใจ
ฮะ
ก็ยังพยายามถามพี่เบิร์ดกันอยู่ว่าว่าจะมีแฟนไหมเงี้ยนะครับพี่เบิร์ดก็ยังตอบแบบน่ารักด้วยความเป็นพี่เบิร์ดนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่เป็นวัยกำลังขบเพาะ
โอ้โห
กำลังแบบเออพร้อม
หกสิบแล้วสิบหกนะฮะเนี่ย
หกสิบเนี่ยครับ
ครับ
พร้อมและที่จะมีแฟนนะไม่พร้อมวันนี้ก็ไม่รู้จะพร้อมวันไหนละ
อืม ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวไม่รู้นะลองไปฟังพี่เบิร์ดสัมภาษณ์ก่อนว่าตอบยังไงเชิญครับ
โอ้โหมีคำถามนี้ด้วยเว้ย พี่จำได้ คือ อยากมีแล้วนะครับตอนนี้ครับ เริ่มเข้าช่วงเวลาหน้าผสมพันธุ์ของพี่แล้ว อยากจะแพร่ช่วงนี้ช่วงอยากอยากแพร่พันธุ์แล้วครับช่วงนี้กัดมันครับช่วงนี้ มีก็มีตะมูตะมีมาเหมือนกันครับก็มีมีกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กก๊อกกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันต้องมีครับไม่มีไม่ได้ มีมีคุยครับมีคุย ความสัมพันธ์ยังไม่พัฒนา แต่ว่ายังไม่ตามไอจีเท่าไหร่รอเข้ามา follow ก่อน ให้เขากดเราก่อน ถึงเวลาแล้วเราค่อยกดเขา ไม่กดไลค์ไว้ กดไอจีแล้วช่วงถึงเวลาสืบพันธุ์แล้วครับช่วงนี้ ช่วงช่วงช่วงแพร่พันธุ์แตกหนอมาหลายปีแล้วครับ ถ้าพี่เบิร์ดมี พวกแฟนๆจะให้ประมาณไหนหน้าตาเรา ขนาดไหนหน้าผมนมพร้อมขนาดไหน เราจะได้ถูกใจกันไงเออ
พอเป็นพี่เบิร์ดพูดอะไรก็น่ารักไปหมดอะ
อ่ะสมมติง่ายๆเลยเป็นผม
ครับ ฮะ
ผมพร้อมแล้วครับ
อย่าเลยครับผม
พี่จะถึงเป็นช่วงเวลาสืบพันธุ์
อย่าอย่าเลยครับว่า
ไม่พูดไม่ได้นะพูดไม่ได้ทุกคนนะต้อง
ครับ
ยกเว้นพี่เบิร์ดยกเว้นพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด ขวัญใจของคนไทยทั่วประเทศตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่นะครับ
น่ารักเหมือนเดิมค่ะ
ก็ลุ้นกันต่อไปว่าหกสิบปีแล้วจะมีแฟนวันไหนนะครับนักข่าวก็แหมใจแข็งไปถามได้ยังไงก็ไม่รู้นะ
ฮะ อืม
ไปกันต่อครับที่พี่เคนธีรเดชนะครับคือตอนนี้อยู่ในซีรีส์คิวปิดบริษัทรักอุตลุดซึ่งดำเนินมาถึงเรื่องที่หกนะครับกามเทพซ้อนกลซึ่งก็เป็นตอนของคุณโตโน่กับน้องนิชานะครับกระแสก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะกระแสก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าจะมีคู่หนึ่งที่เป็นคู่ที่เป็นรุ่นใหญ่สุดก็คือพี่เคนเนี่ยกับคุณชมพู่อารยานะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาจะโผล่มาเรื่อยๆตั้งแต่ตอนที่หนึ่งแล้วแหละนะแต่ว่ามันก็จะมีฉากที่ผู้คนเนี่ยฮือฮากันมากอยู่ในสปานะครับซึ่งพี่เคนเนี่ยเขา เหมือนจะแบบโป๊มาเลยอ่ะ
ฮะ
เออแล้วมีแบบโมเสกโมเสกอยู่ตรง
นี่คือแก้ทั้งตัวจริงไหมคนอยากรู้
มีท่อนล่างเหรอคะ
โอ้โหแหบอกได้เลย อยู่ตรงครึ่งล่างแล้วมันก็เป็นดูมันดูวาบหวามมากนะครับแฟนๆเข้าไปดูใน
ครับ
YouTube ของทางช่องสามเนี่ยกว่า ยี่สิบสอง ล้านวิวแล้วเพราะคุณเอ๋ยนะเพราะว่าซีนนี้แหละการเดินไปเดินมาแล้วมีโมเสกเคลื่อนตามของพี่เคนเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ วาดเราบ้างสิ
นี่เหรอครับมันจะเป็นอ้วกนะฮะ
ครับ
พี่เคนก็มาเปิดใจกับทีมข่าวครอบครัวบันเทิงครับ ว่าโหคาดไม่ถึงว่าซีนนี้จะมีคนตอบรับดีขนาดนี้นะครับ
ถอดหมดจริงหรือเปล่าคะ
เพราะนั่นแหละเขาก็คลี่คลายแล้วบอกแล้วว่าจริงๆมันไม่ได้ถอดหมด
เซฟช่วงล่าง
เขา save แล้วเออถ้าถอดหมดจะไม่ต้องโมเสกหรอกแต่เนี้ยมันเป็นบ็อกเซอร์สีเนื้อเนื้อก็เลยต้องโมเสกไว้อ่
อืม ครับ
อ๋อแล้วพี่หน่อยล่ะคะพี่หน่อยว่าไงอ่ะ
า พี่หน่อยก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ดีนะ แต่ว่าทำไมเธอไม่ฟิตหุ่นให้ดีกว่านี้
อืมแค่นี้
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ก็ very good
บอกว่าเพราะไม่ถอดหมดก็เลยต้องมีโมเสกผมว่าถอดหมดยิ่งต้องเซ็นเซอร์เลยนะฮะ
ใช่ครับ ไม่ต้องปล่อยเซอร์ไปเลย คืนกำไรให้กับคุณผู้ชม
ฟังเสียงพี่เคนกันหน่อยค่ะ
เชิญครับ
มันก็ไม่น่าจะขนาดนั้นเนอะยี่สิบล้านเลยเหรอ คนอาจจะสงสัยไง อาจจะนึกว่า เอ๊ะ ผมแก้ผ้าจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะมีคนมาถามเยอะเหมือนกัน คือใส่บ็อกเซอร์ครับ แต่มันเป็นบ็อกเซอร์สีเนื้อ อ่า ก็คือใส่บ็อกเซอร์สีเนื้อ ไม่ไม่ไม่ได้โป๊อะไร ผมก็ไม่ได้คิดอะไรไง ก็ไม่นึกว่า โอ้โห พอทำมาแล้ว เออ มันมันดูโป๊มากนะ มันดูเหมือน เอ๊ะ เราใส่บ็อกเซอร์อยู่นะ มันหายไปไหนวะ เดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่าเนี่ย
ขนาดนี้พี่หน่อยแซวว่ายังไง
เขาก็บอกว่า คือจริง ๆ แล้วเนี่ย เสียชื่อมากเลยอะเพราะว่าคนดูเยอะขนาดเนี้ยควรจะไปฟิตหุ่นให้ดีกว่านี้หน่อยนะ คือตอนของตัวเองเนี่ยเสียดายมากเลย ไม่มีฉากแบบนี้แล้ว ไม่มีถอดเสื้อผ้าแล้วลูกนี้ถอดเสื้อผ้าเล่นเลยดีกว่านะ
ถอดเสื้อผ้าเล่นทะลุ ยี่สิบสอง ล้านวิว
นี่
ครับ
แน่นอน
ไงนี่ไง
มันจะไม่มันจะไม่ใช่หนังรักมุ้งมิ้งแล้วนะฮะอย่างนั้น
นี่ไง แต่พอเห็นแวบๆมันก็รู้สึกหวาดเสียวเหมือนกันนะคือมันก็เลยฮือฮาขึ้นมา
ครับ
คุณนวัดหัวเราะแบบ
คุณไว้ชอบแบบเนี้ย
หัวเราะแบบ
<laughs> อ่ะข่าวต่อไปข่าวต่อไป
โอเคครับ ไปกันที่คุณปูปรายานะครับ วันนี้มีเรื่องวุ่นวายนิดหน่อย ซึ่งก็คือตอนนี้มันมีนาฬิกาโอเมก้าเนี่ยนะฮะ
แบรนด์ดังครับ
ก็ออกมาบอกว่าปลดคุณปูปรายาออกจากตำแหน่ง Friend of Omega คนแรกของเมืองไทยนะครับ ฐานที่ละเมิดสัญญาที่ตกลงกันไว้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเมื่อวานนี้เองคุณคุณปูปรายาก็โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ เพื่อชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็จำแนกไปหลายๆข้อนะครับ ซึ่งตามข้อตกลงของทางโอเมก้าเนี่ยบอกว่าให้คุณปูปรายาเนี่ยนะฮะเป็นเจ้าของและสวมใส่นาฬิกา แล้วก็ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์นะครับ ซึ่งคุณปูก็บอกว่ามันไม่ไม่ใช่การผูกพันในแบบรูปแบบของพรีเซนเตอร์นะครับหรือว่า brand ambassador ซึ่งก็ได้ทำตามข้อตกลงแล้ว แต่ว่าก็ ก็ยังมีปัญหากันภายหลังลูกค้าก็ขอให้คุณปูเนี่ยเซ็นสัญญาใหม่ ซึ่งก็เขียนว่าเอ้ยมันไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งก็ไม่สามารถรับข้อตกลงนี้ได้ เพราะว่าเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์กับแบรนด์สินค้าอื่น ซึ่งมีสินค้านาฬิกาอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยคุณปูก็บอกว่าเป็นเพราะตนได้โพสต์ภาพแบรนด์เสื้อผ้าที่มีนาฬิกาเนี่ยอยู่ในสินค้าของแบรนด์นี้ด้วยไปนะครับ ซึ่งก็ทำให้ทางโอเมก้าเนี่ยเขาไม่พอใจ อธิบายไปแล้วก็ยังไม่เข้าใจกัน ซึ่งหลังจากนี้ก็ให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ยพูดคุยกันนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เพราะว่ามันสร้างความเสียหายให้กับคุณปูนะครับ ไปกันต่อที่คุณมิวนิษฐานะครับอ่าเขาบอกว่าตอนนี้โสดนะหลังจากที่แยกย้ายกับแฟนซึ่งคบกันมาเจ็ดปีนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มคนที่
ตักไลฟ์
คนดีและคนไม่ดีผสมกันในนี้นะตักไลฟ์เนี่ยเชียร์ให้เป็นแฟนกับคุณเต๋อฉันทวิชช์
คุณเต๋อก็อยู่ในตักไลฟ์ด้วยเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ครับคุณเต๋อเนี่ยออกมาสารภาพผมว่าเพื่อนน้อยนะก็เลย
ต้องเข้ากลุ่ม
เข้าเข้าเข้ากลุ่ม ใช่ครับเมื่อวานนี้ทางสื่อมวลชนที่เจอคุณมิวก็เลยถามถึงเรื่องนี้บอกว่าเป็นโสดมานานกว่าหกเดือนแล้วครับสาเหตุก็เพราะว่างานเยอะเจอกันน้อยลงก็เลยเออเป็นเพื่อนกันไปก่อนดีกว่านะครับก็ไม่ได้เชื่อว่าอาถรรพ์รักเจ็ดปีมันจะเป็นยังไงส่วนกองเชียร์ที่เชียร์กันว่าเฮ้ยคุณเต๋อดีกว่าตักไลฟ์เนี่ยเชียร์กันเหลือเกินนะครับยืนยันว่าคุณเต๋อไม่ได้เข้ามาจีบแค่สนิทกันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์น้องมิวกันครับ
ก็ไม่ไม่ได้แบบ ปิดอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้เราก็รู้สึกว่าพี่เต๋อก็เป็นพี่ที่น่ารักพี่ที่แบบ ตลกดีอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบหัวเราะอะไรเงี้ย ไม่หรอกแต่ว่าเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ก็งานเยอะ
เอ็ม
ทำงาน
center ตรงนี้หน่อย
ส่วนเรื่องความรักก็ให้มันแบบค่อยๆมาค่อยๆไปอะไรเงี้ยไม่มีพี่เต๋อเขาก็ไม่ได้มาขายนะ
ไป
ตอนนี้จะต้องซื้อขนมจีบกินก่อน พี่เต๋อเหรอ ก็ก็ได้นะพี่เต๋อคือคน คือผู้หญิงก็ชอบเยอะนะพี่เต๋อเนี่ยตลกก็เป็นคนตลกคือคนตลกมันก็ทำให้เราแบบ อยู่ด้วยเราก็มีความสุขอะไร
ดูเนื้อหน่อย
เออเพราะมันแบบต้องแบบศึกษากันมากกว่านี้ค่ะถ้าจะแบบ ไม่รู้อ่ะก็ต้อง
อ่านะฮะแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงครับไม่คิดว่าจะได้เจอบุคคลท่านนี้ในเวลาแปดโมงกว่าๆแบบนี้
โอ้ยจริงๆมาตั้งตีสี่ตีห้าแล้วนะคะ
มานอนที่นี่เหรอครับ
มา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  sound check
ออกมา sound check นะครับอ่ะทุกคนครับปรบมือจากที่บ้านหน้าทีวีด้วยนะครับคุณ SEK LOSO
นี่มันวิถีชาวร็อกใช่ไหมคุณบ้านใช่ไหมคะพี่เสก
วันนี้ผมตื่นตีสามนะ
ตื่นตีสาม
ใช่ครับปกติที่ตื่น เที่ยง
สัมผัสใหม่แห่งการไม่ต้องนอนได้เกิดขึ้นแล้วนะครับวันนี้พี่เสกเนี่ยมาที่นี่แล้วก็มีมีพี่ๆทีมเรียกว่าทีมโลโซแล้วกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยพี่ต่อพี่เท็ดดี้พี่ก้อยแล้วก็พี่ชายนะครับอยู่กับเราด้วยเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นที่มาปรากฏตัวตรงนี้ตอนเช้าวันนี้คอนเสิร์ตใช่ไหมครับพี่
เรามีคอนเสิร์ตครับ
ครับผม
ชื่อว่า Acoustic Live in Bangkok
SEK LOSO Acoustic Live in Bangkok
ฟังไม่ผิดใช่ไหมคะอะคูสติกเนี่ยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ร็อกกับอะคูสติกมันไปด้วยกันได้ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่เคยเล่นแบบนี้เลยที่เต็มรูปแบบนะครับแล้วก็มี อะคูสติก
ครับผม ครับ จากสโลแกนของคอนเสิร์ตที่บอกว่าเปลี่ยนเพลงร็อกให้เป็นเพลงรัก มันฟังดูน่าสนใจและต้องเพราะแน่นอน
ก็คือเราเมื่อก่อนเราเคยเล่นแบบดังๆนะฮะ
ครับ
วันที่หนึ่งนี่เราจะเล่นเบาๆใช่ครับ
เล่นเบาๆหน่อย แต่ความเข้มข้นของเนื้อหาก็ยังเหมือนเดิมทางดนตรีก็เหมือนเดิม มีข้อหนึ่งที่ผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะพูดได้หรือเปล่าแต่ว่าคุณ
ได้ค่ะ ได้
คุณแป๊ะทีมงานเนี่ยบอกว่าพี่เสก in love อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าก็เลยจะเปลี่ยนเพลงร็อกให้กลายเป็นเพลงรัก
ก็
ไม่มีอะไรไปเคลียร์กับทางนู้นเลยนะฮะ
ก็มีความรักเรื่อยๆนะครับ
มีเรื่อยๆเลยเหรอครับ มันช่างสดชื่นจริง
นี่เราไปถามตามนี้เลย
เป็นคนแก่แล้ว
เออแฟนแฟนพี่เสกทางบ้านก็อยากจะรู้สถานะหัวใจตอนนี้เป็นยังไงโสดหรือมีแฟนวงเล็บกับคนไหนนี่เขาเขียนอย่างนี้เลยนะ
ๆ อ่ะเคลียร์กันเองเลยครับผม
พูดตามนี้พูดตามนี้
ผมผมมีแฟนแล้วครับ
ครับผม
แต่ไม่บอกว่ากับคนไหนแล้วกัน
โอเคครับ
เดี๋ยวก็จะเสียหาย
ยืดหยุ่นดีครับ กลับมาเรื่องคอนเสิร์ตดีกว่า นอกจากเป็นอะคูสติกเนี่ย
โอเค
เราจะมีอ่ะประมาณนี้กีตาร์อะคูสติก เบสก็เป็นอะคูสติก แล้วมันจะมีเครื่องอื่นๆอีกไหมครับ เครื่องสาย
มี quartet นะครับเครื่องสาย
โอ้ ค่ะ
เครื่องสาย
อ่า
แล้วก็มีแขกรับเชิญด้วย
ครับ
ค่ะ
มีพี่ปุ๊
ครับ
มีสแตมนะครับแล้วก็มี
ครับ พี่สิงโต
สิงโตนำโชค
สิงโตนำโชค
ก็ไม่เคยครับว่าคอนเสิร์ตอะคูสติกแล้วมีแขก
ครับผม
และเห็นว่าเดี๋ยวในคอนเสิร์ตเนี่ยจะมีบทเพลงที่ยังไม่เคยฟังมาก่อนจากพี่ SEK LOSO ด้วย
ใช่ครับก็คือเพลงที่ ผมเขียนให้คนอื่นๆนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็นำร้องเอง
เออในนี้เขาก็บอกคนหลายใจของคุณอัศนีวสันต์อย่ารักกันเลยพี่เบิร์ดธงชัย
อืม ไม่รักดี ไปเปอร์แจม
อ่าของไบเบิลแจมรักรู้ไหมของคุณมอสปฏิภาณอย่างนี้เป็นต้น
มากมาย
เดี๋ยวตอนเช้าเราต้องเรียกน้ำย่อยกันหน่อยค่ะอ่าลองดูว่าอะคูสติกในแบบวิถีชาวร็อกเนี่ยมันจะเป็นยังไงคุณบ้านขำอะไรคะ
ไม่ขำที่เรายืนคุยกับพี่เสกตอนเช้าเนี่ยผมไม่คิดว่าผมได้ประสบการณ์ผม
ใช่ผมก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ
จะมาเจอเรื่องอย่างนี้ได้ยังไง
อ้าว
คราวคราวหน้านี่เชิญมาหลังเที่ยงได้ไหม
ได้ครับ
รายการคุณเช้าค่ะพี่
แล้วก็
เชิญเลยค่ะ
ได้ครับพี่เชิญครับ
ครับ one two three
แป๊ะ แป้งจริงเหรอเคลียร์ยัง แน่ใจนะเว้ย ฮะ
เดี๋ยวร้องแล้วตบมือนะ
เธอก็พอจะเข้าใจ
แป้งเก็บไว้ดี
หากเธอได้คิดสักที
แป้งกระจายแล้ว
ว่าชีวิตของฉันคนนี้ให้เธอหมดแล้ว ทุกสิ่ง ตั้งแต่อ่อนแต่อ่อน ไม่เคยยอมใครจริงๆกับผู้หญิงอย่างเธอคนเดียวทำไมฉันถึงเป็นมากมายขนาดนี้
นี่แหละเก่งว่ะ
เธอเองที่ได้ใจ คงจะทิ้งฉันไปไม่ยินยอม ไม่เคยอ้อมชอมหัวใจ บอกจะทิ้งกันไปทุกที ทุกทีแต่ร กกันเลย ถ้าเธอไม่รักฉันจริง หากเธอจะทิ้งก็ทิ้งกันไปถ้าเธอไม่แคร์ อย่ารักกันเลย ถ้าเธอคิดว่ามันแย่ อย่ามางอแงอย่าทำอย่างนี้ไม่ดีไม่เอา ยอมเธออยู่เรื่อยมา ก็คงเป็นเพราะฉันรัก แต่เธอมากมายนะทุกคนไม่ยอมยังไงก็มีศักดิ์ศรี อดทนอยู่เรื่อยไป ทนมานานหลายปีแต่วันนี้ขอฉันสักทีให้ได้หรือเปล่าหน่อยได้ไหม เธอเองยังได้ใจ ผู้จะทิ้งฉันไปไม่ยินยอม ไม่เคยออมชอมหัวใจ บอกจะทิ้งกันไปทุกที ทุกทีอย่ารักกันเลย ถ้าเธอไม่รักฉันจริง หากเธอจะทิ้งก็ทิ้งกันไปถ้าเธอไม่แคร์ อย่ารักกันเลย ถ้าเธอคิดว่ามันแย่ อย่ามางอแงอย่าทำอย่างนี้ไม่ดีไม่เอา ที่จะทำให้เธอรัก ก็หนักเกินพอแล้ว หากว่าเธอไม่รักกันจริง ก็ทิ้งฉันไปได้เลย อย่ารักกันเลย ถ้าเธอไม่รักฉันจริง หากเธอจะทิ้งก็ทิ้งฉันไปถ้าเธอไม่แคร์ อย่ารักกันเลย ถ้าเธอคิดว่ามันแย่ อย่ามางอแง อย่างนี้ไม่ดีไม่เอา อย่ามางอแงอย่าทำอย่างนี้ไม่ดีไม่เอา
ขอบคุณมากครับ
โฆษณาก่อนหรือว่าเล่นเลยฮะ
ลุยเลยครับ
เล่นเลยฮะ
โอ้โห
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันและเพ้อภาพเธอลอยลอย ทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น แต่ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ร้านฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อและฝัน ลมลม ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจรีบเต้นรัว ฉันรู้ฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ น้องไบรท์ร้องด้วยนะ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้ม มา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร จะเข้าใจสักคน อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้ม มา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลา ที่ต้องการใคร หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยคอยเธออย่างนี้ เลย ให้คอยนานนานมันสงสารรู้ไหมเอ่ย ที่เธอทำเฉยฉันเองยังบ้าตาย ร้องเลยครับ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เธอต่างโลกที่สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร ใจ
ย้ำกันอีกทีนะคะเสาร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ Grand Diamond Ballroom Impact Forum เมืองทองธานีค่ะ SEK LOSO Acoustic Live in Bangkok ครั้งแรกของพี่เสกที่จะมาในแนวอะคูสติก พี่เสกฝากทิ้งท้ายสั้นๆกับแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากให้ทุกคนไปดูคอนเสิร์ตกันนะครับ
ค่ะ
หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ที่ Grand Diamond Ballroom
ค่ะวันนี้ขอบคุณ
ครับผม
นะครับ Impact เมืองทองธานีผมขอมอบซีดีด้วยครับ
ทุกท่านนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชุดใหม่ของพี่เสก
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะได้เลยได้เลย
ยี่สิบปีโลโซเราและนาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็มี Yes Record
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเราครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะลาไปตรงนี้นะคะ
โอเคขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณ